10 โรคนะคะที่เกิดขึ้นกับเด็กเล็กๆที่กำลังเป็นวัยเรียนรู้ขี้สงสัยขี้ซุกซนนะคะซึ่ง 10 โรคนี้สร้างความกังวลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะ 10 โรคนี้จะมีโรคอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะโรคแรกคือโรคมือเท้าปากนะคะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า10 ขวบลงมานะคะซึ่งอาการก็จะเป็นอาการผื่นนะผื่นตามตัวพวกนี้เนาะโรคที่2คือโรคอีสุกอีใสนะคะเรารู้จักกันดีแล้วเนาะว่าอีสุกอีใสมันก็คือการเกิดขึ้นของเป็นตุ่มเป็นเม็ดนะคะโรคที่4คือโรคไข้เลือดออกนะคะโรคที่5คือโรคท้องร่วงค่ะโรคที่6โรคไข้หวัดในเด็กและโรคที่7คือโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะโรคที่8คือโรคไอกรนค่ะซึ่งอาการไอกรนเนี่ยก็คือไอแล้วก็มีอาการกรนออกมาด้วยมีเสียงวีดวีดนะคะโรคที่กล่าวไปตั้งแต่ 1-8 เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสค่ะทุกคนและสาเหตุที่เด็กป่วยง่ายก็เพราะว่าเด็กขาดภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยให้เด็กเนี่ยภูมิคุ้มกันบกพร่องบ่อยๆปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็ไม่เพียงแต่เป็นโรคดังกล่าวไปนะคะมันจะมีอีกโรคหนึ่งที่เป็นโรคที่น่ากังวลมากก็คือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบซึ่งโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นทั้งจากเชื้อไวรัสเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียโดยปกติร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะสมมุติว่าเจอเชื้อไวรัสโจมตีเนาะพอโจมตีปุ๊บร่างกายเกิดการอ่อนแอเม็ดเลือดขาวไม่สามารถจัดการเชื้อไวรัสได้มันก็จะเกิดเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียค่ะโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียจากการที่ร่างกายต่อสู้กับเชื้อไวรัสไม่ได้เพราะว่าร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องนะคะก็จึงทำให้เกิดการอักเสบที่บริเวณเยื่อหุ้มสมองนะคะซึ่งก็เป็นอันตรายมากพอสมควรเนาะโรคสุดท้ายคือโรคภูมิแพ้ค่ะโรคภูมิแพ้เนี่ยมีได้ทั้งตั้งแต่ภูมิแพ้ที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะภูมิแพ้อาหารหรือแม้กระทั่งภูมิแพ้ที่เกิดจากระบบของการหายใจการไอการจามพวกนี้นะคะโรคทั้ง10โรคที่กล่าวไปนะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนที่ดูแลบุตรหลานเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังในการเลี้ยงดูหรือว่าไม่ได้ทำให้ ลูกของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงโอกาสที่เขาจะเป็นโรคหรือโอกาสที่เขาจะเกิดปัญหากับร่างกายเนี่ยก็มีได้เยอะแล้วเวลาที่ลูกเราป่วยเนี่ยนะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่เวลาลูกป่วยตัวเองเหมือนกับป่วยไปด้วยเลยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการไหนนะที่จะช่วยปกป้องภูมิคุ้มกันของลูกของเราไม่ให้เป็นโรคได้ง่ายๆแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะขอแนะนำ6สารสกัดนะคะที่ช่วยดูแลระบบภูมิคุ้มกันของเด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยมีเกราะป้องกันในการป้องกันเชื้อไวรัสเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ6สารสกัดอันแรกเลยนะคะก็คือกอลค่ะ GOS คืออะไร GOS นี่ย่อมาจาก Galacto-oligosaccharides เนี่ยจะเป็นกลุ่มอาหารที่เป็นเส้นใยในรูปของพรีไบโอติก พรีไบโอติกก็คือเส้นใยอาหารเนาะซึ่งเวลาที่ร่างกายได้รับตัว GOS นี่เข้าไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะไปเพิ่มจำนวนเหมือนกับเป็นที่อยู่ให้กับตัวโปรไบโอติก โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเรานะคะ การที่เราทาน GOS เข้าไป เป็นการเสริมพรีไบโอติกเพื่อเป็นที่อยู่ให้กับโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือช่วยไปกระตุ้นให้เกิดจุลินทรีย์ตัวที่ดีในระบบทางเดินอาหารของเด็กนะคะ เมื่อเด็กมีจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ระบบการขับถ่ายก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยป้องกันการติดเชื้อในลำไส้ด้วย สารสกัดชนิดที่ 2 ก็คือเบต้ากลูแคนค่ะ ทุกท่านก็รู้จักกันดีแล้วนะคะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยคือสารสกัดที่ปลอดภัยเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยดูแลระบบของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นเหมือนกับทหารที่จะช่วยเก็บกินเซลล์แปลกปลอม แล้วก็ช่วยในการจัดการกับเชื้อก่อโรค รวมถึงจัดการกับเชื้อไวรัส และเชื้อที่แปลกปลอมในร่างกายของเรานะคะ สารสกัดอันที่ 3 คือ elderberry ค่ะ elderberry เนี่ยจะมีการปลูกมากที่บริเวณแถบยุโรป โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือนะคะ อยู่ในตามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หนาวๆเนาะ elderberry เนี่ยจัดว่าเป็น superfood Superfood คือสุดยอดสารอาหารค่ะ ในการจะต้านอนุมูลอิสระเนาะ ลักษณะของ elderberry ก็จะเป็นเม็ดสีดำๆ มีรสเปรี้ยวๆนะคะ สีม่วงๆทุกคน elderberry เนี่ยมีสรรพคุณทางยานะคะ ทางยุโรปเนี่ยเขาก็นำมาใช้ในการยับยั้งเชื้อราค่ะ ในระบบทางเดินหายใจ ป้องกันโรคหวัด โรคไข้หวัดใหญ่พวกนี้นะคะ สารสกัดอันที่ 4 ค่ะ
อะเซโรราเชอรี่นะคะ
เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงมากเลยค่ะ ซึ่งความสามารถของวิตามินซีที่ได้มาจากการสกัดจาก acerola cherry เนี่ยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินซีเข้าไปสู่ร่างกายได้มากกว่าการกินแบบสังเคราะห์เนี่ย2เท่าค่ะ ซึ่งการกินแบบสารสกัดมาจากธรรมชาติ 100% เนี่ยมันดีคือดูดซึมได้2เท่า แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นเหมือนแบบสังเคราะห์ด้วยนะคะ ซึ่งการใช้วิตามินซีจากสารสกัดแตกต่างจากการใช้วิตามินซีที่มาจากการสังเคราะห์ก็ตรงที่ว่าใน acerola cherry เนี่ยนะคะ ยังมีเขาเรียกว่า phytonutrient โดยเฉพาะฟลาโวนอยด์แล้วก็แอนโทไซยานินนะทุกคน ซึ่งสาร 2 ตัวนี้มันมีอยู่ใน acerola cherry เนาะ แล้วเขาก็ไปสนับสนุนให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมวิตามินซีเข้าไปถึงเซลล์เข้าไปสู่เซลล์ แล้วพอร่างกายได้รับวิตามินซีแล้วในงานวิจัยนะคะ การได้รับวิตามินซีในรูปแบบสารสกัดพวกนี้จะช่วยไปกระตุ้นให้มีการเพิ่มของเม็ดเลือดขาว ชนิดที่ดีมีประโยชน์กับร่างกายมากขึ้นค่ะ สารสกัดตัวที่ 6 นะคะโอเมก้า 3 ค่ะโอเมก้า 3 คือ ไขมันที่ดีนะทุกคนไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนาะแต่เป็นไขมันที่ดีค่ะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการทำให้ระบบหลอดเลือดท่อเลือดเกิดการยืดหยุ่นนะคะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ลดไขมันตัวที่ไม่ดีตัวที่จะทำให้รู้สึกร่างกายตึงรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไปขัดขวางการทำงานของเซลล์ดีๆนะคะซึ่ง โอเมก้า 3 เนี่ยช่วยบำรุงสมองด้วยไม่เพียงเป็นไขมันที่ดียังช่วยบำรุงสมองนะคะและสารสกัดตัวสุดท้ายกาบาค่ะซึ่งกาบาเนี่ยย่อมาจาก gamma aminobutyric acid นะคะทุกคนซึ่งกาบาเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทนะคะช่วยลดการทำงานในส่วนของความกังวลนะคะช่วยลดการวิตกกังวลเนาะทำให้สมองเนี่ยผ่อนคลายนะคะทำให้ลดอาการกระสับกระส่ายลดอาการเกร็งของสมองเกิดการผ่อนคลายก็จึงทำให้นอนหลับสบายมากขึ้นซึ่งสารสกัดที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยนะคะมีอยู่แล้วในขวดนี้เลยค่ะครบจบในขวดเดียวนะคะปลอดภัยเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีการสังเคราะห์ทั้งสิ้นค่ะดูแลในระบบของระบบสมองระบบประสาทดูแลในระบบของภูมิคุ้มกันของร่างกายดูแลแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายระบบของลำไส้สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสารสกัดข่าวดีก็คือตอนนี้บริษัทยัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาเบต้ากลูแคนในรูปของไซรัปค่ะซึ่งเบต้ากลูแคนมาอยู่ในขวดนี้นะคะไม่ได้เพียงแต่มีเบต้ากลูแคนค่ะแต่ยังมีสารสกัดทั้ง6ชนิดรวมอยู่ในนี้อย่างที่เนได้กล่าวไปแล้วนะคะซึ่งสารสกัดทั้ง6ชนิดนี้เป็นสารสกัดที่สกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆเลยนะคะเพื่อดูแลครบจบในขวดเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยค่ะ